สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ตามต่อกับรัฐบาลไทยเนาะล็อกกิ๊กสิเอารัฐบาลไทยต่องวดของสามเซียน ดังเนาะค่ะของเจ๊ตาพารวย ช.ชัยชาญแล้วก็ของเจ๊ปากแดงเนาะมาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามอย่างต่อเนื่องต่องวดสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางก่อนอื่นเราก็ต้องกราบขอบคุณ FC แฟนคลับเนาะที่ยังรอคอยแล้วก็ให้การสนับสนุนโดยการเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามากราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางเนาะค่ะจากทั้ง3เซียนกราบขอบพระคุณกับแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดกับช.ชัยชาญ เจ๊ปากแดง แล้วก็เจ๊ตาพารวยเนาะที่ให้มาวางทางช่องอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวด เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดเราก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยต่องวดของทั้ง3เซียนกันเลยค่ะนี่ก็จะเป็นรัฐบาลไทยของเจ๊ตาพารวยนะคะสำหรับแนวทางเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะวันที่1 กุมภาพันธ์ของเจตาบ่เข้าเนาะหลุดไปพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับหลายๆเนาะค่ะที่ตัวเลขแนวทางของเจตาพารวยบ่เข้าเนาะเบิ่งย้อนหลังของงวดวันที่17นะคะ17เพิ่นเข้าแต่ตัววิ่งรูด วิ่งบนคือบนล่างคือล่างเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นแยกให้แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะสำหรับตัววิ่งตัวรูด วิ่ง7วิ่ง7บนเด่น วิ่ง2ล่างเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางออก779กับ23ล่างเนาะตัวเลขแนวทางของเจตาวันที่17ที่ผ่านมา17 กุมภาพันธ์วันที่2 มกราคมของเจตากระรุดไปเนาะค่ะให้ตัวเลขแนวทางมาบ่ผ่านเนาะถือว่าหลุดไป วันที่16 ธันวาคมที่ผ่านมาของปีที่แล้วเนาะ16 ธันวาคมเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเกือบแตกเกือบถูกนะคะให้มา62ออก63เนาะออก63บนสำหรับของเจตาเนาะจะมีเข้าไปที่วิ่งรูดมาเบิ่งต่องวดต่อเนื่องสำหรับวันที่16 กุมภาพันธ์ กับรัฐบาลไทยของเจ๊ตาพารวย แคปหน้าจอเด้อค่ะสำหรับรัฐบาลไทยของเจ๊ตาพารวยนะคะ วิ่งบนล่าง เพิ่นให้มามี2กับมี8กับ2 8กับ2ตัววิ่งตัวรูดทั้งบนและล่างเนาะค่ะ2ตัว4หางค่ะ มี85 84 28 27ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ2หางสำหรับ2ตัวมี85กับ28ค่ะ เน้นเจาะที่2หางมี85กับ28 84กับ27กับกันไว้เนาะกันไว้สำหรับ วิ่งบนล่าง3ตัว3หางนะคะมี828 228 885ค่ะของเจตาพารวยตัวเน้นตัวเจาะ3ตัว1หาง มี885นี่เนาะค่ะที่เพิ่นเน้นไว้ ตัวเน้นตัวเจาะของเจตาพารวยแคปหน้าจอสำหรับรัฐบาลไทย กับแนวทางของเจตาพารวยเนาะบ่หลายหางเน้นๆเจาะๆไปกลับพร้อมนะคะสำหรับบนล่าง บ่กี่หางเนาะ ไปต่อกับ ของช.ชัยชาญ รัฐบาลไทยงวดวันที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของช.ชัยชาญกะหลุดไปเนาะค่ะต้องกราบขออภัย FC แฟนคลับที่ติดตาม ของเพิ่นมานะคะ บนให้5 2 5ออก51ล่างเนาะบนล่างแยกให้ไปจับคู่บ่ถึกเนาะ ย้อนหลังให้อีก1งวดสักหน่อยวันที่17ที่ผ่านมาค่ะ17มกราคม เข้าไปแต่ตัววิ่งรูดเนาะ วิ่ง3วิ่งล่าง3นะคะเด่นที่3เขาแต่ตัววิ่งตัวรูดสำหรับแนวทางของช.ชัยชาญเพิ่งให้มา3งวด นะคะ งวดแรกก็คือวันที่2มกราคมที่ผ่านมา อาจจะหลุดไปเนาะหลุดไปแล้วก็ มาเขาแต่วิ่งรูดวันที่17มกราคม งวดที่2งวดที่3กุมภาพันธ์ หลุดไปนะคะ ต่องวดสำหรับงวดที่4ของช.ชัยชาญ สำหรับรัฐบาลไทย วิ่งรูดบน ล่าง บนล่างนะคะแคปหน้าจอค่ะ บนล่างเพิ่นให้มามี6กับ2เด่นที่6กับ2 2ตัว6หางมี6 9 6 8 6 7 2 4 2 5แล้วก็2 3ค่ะเน้นเจาะที่3หางสำหรับ2ตัวมี6 9 6 7แล้วก็2 5ค่ะตัวเน้นตัวเจาะนะคะ3หาง3ตัว4หาง มี6 2 4 6 2 5 6 2 3แล้วก็6 6 7ตัวเน้นตัวเจาะ1หางสำหรับ3ตัวมี6 2 5แคปหน้าจอ ไผมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะชอบกับแนวทางของช.ชัยชาญกะ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางกับอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะ มักนำเพิ่นของเพิ่นหรือเลขสิเข้า กับ ของเพิ่นกะ เอาไว้พิจารณานะคะ ไปต่อของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงให้มาวางทางช่อง2งวดแล้ว งวดที่วันที่1ที่ผ่านมาหลุดไปนะคะสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทย ให้บ่ถูกเนาะ ผ่านหลุดไปสำหรับเจ๊ปากแดงแต่ว่างวดแรกของเพิ่นกะมานกะเฮงกะปังเนาะค่ะ แต่ว่าจะสลับที่กันอยู่เนี่ย ให้วิ่ง2เนาะค่ะ2บนแต่ว่าออกล่าง ให้9ล่างแต่ว่าออกบนเนาะค่ะตัวจับคู่ก็อาจจะหลุดไปพลาดไปเนาะวิ่งบนล่างไปบ่ฮอด สลับตำแหน่งแต่ถ้าผู้ใดวิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะก็อาจจะหมานสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊ปากแดง เอามาชนเอามาเทียบกันนะเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดไปเนาะวันที่1กุมภาพันธ์ของเจ๊ปากแดงของเพิ่นหลุดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด รัฐบาลไทย โดนๆมาเทื่อนะคะโดนเดือนหนึ่งสองครั้งก็โอ้ ก็จนลืมข่าวเนาะห่างเดียวก็เลย มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่ 10นะวันที่10อีก6มื้อ นะคะก็เอาไปลุ้นกันละ สำหรับของเจ๊ปากแดงนะคะรัฐบาลไทยวิ่งบนล่างนะคะบนล่างเพิ่นให้มามี6กับ1 6กับ1 2ตัว6หางมี61 62 63 17 18 19ตัวเน้นตัวเจาะ2 3หางแล้วค่ะตัวเน้นตัวเจาะ3หางสำหรับ2ตัว มี61 63แล้วก็17ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ3ตัว4หาง3ตัว4หางมี617 618 619แล้วก็661ตัวเน้นตัวเจาะ2หางค่ะสำหรับ3ตัวมี617แล้วก็661ค่ะแคปหน้าจอ2ตัวเพิ่นเน้นเจาะที่61 63แล้วก็17เนาะ3ตัวเพิ่นเน้นที่2หางมี617แล้วก็661เนาะค่ะ ใครมากับแนวทางของเจปากแดงก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณา กับแนวทางของทั้ง3เซียนที่ลงไปในคลิปนี้กะ ลองเบิ่งเนาะว่าตัวเลขแนวทางมาตรงกับไผสูตรใดหรือว่าช่วงนี้เลขของไผดังเนาะลองเอามาเทียบกันดูนะคะสำหรับแนวทาง แนวทางรัฐบาลไทย สำหรับคลิปนี้เนาะ เรากิ๊กก็ขอให้ FC แฟนคลับ โชคดีมีชัย ปังๆ มันๆ เฮงๆ ไปกับรัฐบาลไทยที่จะถึงนี้เนาะค่ะ อีก 6 วันเจอกัน เอาไว้ลุ้นกันกับแนวทางรัฐบาลไทยต่องวด เอาไปเล็งลอตเตอรี่กันแล้วกันเนาะค่ะ เผื่อได้เผื่อมันเผื่อเฮงเนาะ เผื่อยังมีตัวเลือกให้เลือกสำหรับลอตเตอรี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรากิ๊กก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งสามเซียนเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น ช.ชาญชัย ช.ชัยชาญ เจ๊ตาพารวย แล้วก็เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ FC แฟนคลับนะคะ บ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ